เซอร์ไพรส์ฟรีโกฟา
วันนี้พ่อก็ได้ซื้อรถบังคับมาให้น้องโซนเล่น เพราะว่าวันนั้นน้องโซนไปเล่นของ คีโน่ แล้วก็น้องโซนเล่นชอบมากเลย แต่ว่ารถมันมีคันเดียวไม่พอไงครับ มันเป็นรถบังคับเนี่ยพ่อซื้อรถบังคับ ระวังมือเนี่ยนี่
เอ๊ะ
ไหนเนี่ย
ครับ
อ้าว
ใช่ใช่นั่งนี้ได้เห็นแม่ได้เห็น ถ้ามือโดนมันจะอ้าว ใช่ไหม ถ้ามือโดนอ่ะ
ไหนมันคือเป็นคือแบบไหน
มันจะเป็นรถบังคับของ
โอ้
น้องโซน
คือเป็นแบบไหน
แต่ว่าต้องแบ่งกันเล่นนะ
นายอยากเล่นด้วย
ให้ น้องโซนเล่นก่อน
No
ทำไมยังไม่เล่นเลยอ่ะ
ให้น้องโซนเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้องไบร์ทเล่น
แล้วไหนรถบังคับอ่ะ
นี่
มันไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่อ่ะ
นี่
ไม่ใช่นะ
นี่นี่ แต่ว่า พ่อต้องหาถ่านก่อน
O L L O
ครับ
R L
ยังไม่พัง นี่ นี่ ทำนี่ก่อนหยิบมันนี้ก่อนนี่
S
พ่อต้องหาถ่านก่อนนะ พ่อมี2ก้อน พ่อต้องหาอีก2ก้อน
O E
สี่
E
เลย
E
โอเคเดี๋ยวไปพักหาถ่านก่อนแล้วก็จะมาใส่ให้น้องโซนเล่น หาถ่านได้แล้วเอาเล่นเลย กดเลยตุ๊ดตุ๊ด
กดไง
เดินหน้านี่เดินหน้า yes โอ้ ปื๊ดเลย นี่
อ๋อ
นี่เลี้ยวนี่เลี้ยว
L
นี่
O O
ครับ โอ
L
้
O
โอ้พูดเลยไง
L
มีถอยหลังด้วย
เทไทยหลัง ไทยหลังไม่ถูกกับไป
แบ่งกันเล่นนะเดี๋ยวน้องไบร์ทน้องโซนเล่นด้วยนะ
ได้เลย
วูดวูดวูด
โอ้
ให้น้องโซนเล่นบ้าง ให้น้องโซนเล่นฉิงนึงแบ่งกันค่ะน้องโซนเล่น มา
เอา
แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันค่ะ
จะอุ้มหน่อย
อุ้มดูกันน้องโซนเล่นเลยน้องโซนเล่นอึ๊บ
อุ้ม
วางน้องโซนวางเล่น
พ่อจะโอ้หนูไม่ฟ้าเลย
น้องโซนเล่นดูน้องโซนเล่นโอ้น้องโซนเล่นเก่งมากเลยนะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้ มันวนอยู่กับที่
อี
โอเคมาบ๊ายบายก่อน
อี
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไป
ขอเก่งท่านเล่นด้วย
ไปมันจิ้มตามันจิ้มตาไป